เ็นได้้แลวสวัสดีครับวันนี้ผมมาโวยน้อยนะครับวันนี้ก็อยู่ในวันนี้น่าจะไม่ได้ไปเลยเรื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะเพราะว่าฝนตกกับเพื่อนๆนขณะนี้เวลาันเนี่ยหกโมงยีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะผมนะว่า ฝนเป็นยังไงนะครับเรียกได้ว่า oh my god โหเรี <c oughs> ยบร้อยครับเพื่อนๆฝนตกครับ <c oughs> คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่แต่เมื่อคืนนะครับที่เขาคุยกันเขาบอกว่าเขาจะดันไปนะครับบอกว่าถ้าฝนตกผมก็จะไป <c oughs> <c oughs> ผมก็จะไปนะคือที่ผมได้ยินนะครับเขาบอกว่าผมก็จะไปแต่ตอนนี้เนี่ย ผมรู้จักสภาพแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรถก็เปียกชุ่มฉ่ากันเลยนะครับเอาเป็นว่าไม่แน่ก็อาจจะยกกระบะขึ้นไปแล้วก็ขับกระบะไปทีเดียวนะครับลุนๆโอนิวก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับนุนุนุน้นุนุนเลยนุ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 นไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนุนุนเนุนุนุนงนุนุนงนุบุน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 อนนนีนุนีนุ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 นนุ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 นนะ นครปฐมนะครับก็คือว่าถ้ากลับก็คือกลับทางเดียวกันได้นะครับเพราะว่ายังไงผมก็แวะเข้ากันอยู่แล้วขับมาไกลไหมไกลครับกลครับแล้วมาดูสภาพนี่ฝนตกโอ้โหฝนตก400รอยโลของเราเป็ดร้อยโอ้โห700รอยกว่าั้ง700รอยกว่าก็เรียกได้รวะก็ค่อยว่ากันแล้วกันทิปหน้าแลวกันทิปนี้ก็ลงทุนมาไกลนะมากัน2คันกดค่าน้ำมันไปกี่บาทเนี่ย สี่ร้อยานะครับสี่กว่าต่อคันใช่ไหมใช่ครับสองคันรวมกันอ๋อสองคันรวมกันก็ครั้งสองร้อยโดยประมาณก็ถือว่าไม่สูงนะสี่ร้อยโลสองร้อยสองโลละหนึ่งบาทนี่นะครับผมคยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับไม่มืดพอเราก็ยังไม่ มาเที่ยวไม่สนุกใช่ไหมฝนตกฝนตกทุกวันเลยครับไปเข้าตอนยิงโคนิจัดวันที่สามมันดีเลี้ยวคือพายมันเข้ายี่สิบถึงยี่สิบหกคือวันนี้ยี่สิบหกแล้วยังไงอะพรุ่งนี้ยังไงฝนก็ไม่ตกไงแล้วตากนาำทุ่มมามากับเพื่อนคือถ้าขอซอฟเฟิร์มมันทำคลิปอีกได้ไหม ไม่มาแล้วแล้วเราไปทำติการ่ะไม่ต้องไปปิดปิดการเลย <c oughs> ปิดการเลยครับเพื่อนเพราะมันดจังเฮ้งต้นครับฝนตกแล้วท่น ดีกดตรงดีกดตรตงดัโอ้โนี่มันอาบน้ำสะบดทางเลยนะโอ้โหจบแล้วจบ,บแล้วนี่นะครับผมนะเแดดมันก็เปียกหมดแล้วคือใจจริงผมก็อยากขับนะครับแต่โซนิกมันขับไม่ได้นะโซนิกมันเป็นดูดสดดูดสอดอยู่ข้างบนนะครับมันลำบากไงมันมันไม่เหมือนเวฟโซนิกผมขับไม่ได้มันเป็นดูดสดนะถ้านอนหรือเปล่าโซนิกอนไม่เกี่ร์อะฮะทำไมไม่เกี่ร์อะโซนิกอะมันดูดสดพี

ราจะรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ SDBMix b นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยมีเกมให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากๆครับผมเพื่อนๆผมเนี่ยไปสอบถามมาแล้วสมัครเนี่ยไม่ถึง1นาทีและที่สำคัญขั้นต่ำก็แค่100บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะอย่าลืมเข็บหน้าจอนี้ไปเพราะว่าเพื่อนๆบอกมาจากช่องผมเนี่ยรับ,บโบนัสเพิ่ม25%นะครับก็คือจะได้เป็น125บาทแต่สถ้าฝากมากกว่านั้นก็จะได้เยอะกว่านี้นะคร ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมอยากหาเงินอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับผมและอย่าเล่นหึกเหิมเกินไปถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็แอดไปได้เลยครับผมที่เอสเฮดบีและที่สําคัญเนี่ยอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับปกติก็รถต่ำแล้วก็คือสตาร์ทรถรอว้ตอนนี้เนี่ยใช้เวลาไปตอนนี้7 7็นาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันนะครับ I just do what's best for me, don't listen to my enemies, they're just full of jealousy, Duh, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. I just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go This is my quest. Okay, I'm the นี่อันนี้ดีมเรานะครับดีเราเราให้เพื่อนขับเพราะว่าเราไม่ได้ขับเองนะครับนี่ก็จะขับกันเรื่อยๆนะครับคือจริงๆผมบอกเลยว่าไม่ได้ขับไวอะไรนะครับขับกันสี่สิบหกสิบแต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะซัดกันได้นะผมนะน่าจะซัดกันน่าจะซัดกันเต็มที่นะครับอ่ะเรามาดูประชากรเลยครับผมครที่จะเยอะนะครับนี่บอกเลยครับประชากรเยอะมากๆครับเพื่อนๆดูดูดนเห็นปะโอเค บอจางกันด้วยกระบอนี้บอจางกัดกระบครับรถกันดีครับรับรถกนดีครัไปล่นปป้าเร็วช้ามากเลยนี่ตกครับโคตรช้าครับตมาถึงก็แพงเลยเนี่ยใช่แล้งไปอะดเกินไปโอเค นี่ครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคือคนเยอะแล้วนะครับเด,ดี๋ยวเราห้ดูดนะครับก็จริงจริงก็เข้าไปทักทายแตกคนหน่อยนะครับก็คือโซ,โซนี้ผมไม่ได้ขับแต่เอาดีนไปขับอย่างเดีย Pe <im> ดวนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีคลิปขับรถให้ดูเลยนะผมมีแต่คลิปให้ดูรถก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ดูกันเรื่อยๆนะครับคือเนือคนเริ่มมากันเยอะแล้วครับผมตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ10โมง9 9ครึ่ง9สามเปดนะครับนี่คนก็เริ่มเยอะแล้วครับผมนะ้เดี๋ยวเราก็เจอกันครับผมไป let ขาากกถามว่าก็โบสิบกี่บาที่เลยครับโอ้ตายแล้วเฉพาะงนมื <cam permitted flash plays> <world> ่นหกห้าร้อยแต่รอสักปีหน้าก็คงจะลดแล้ว แต่ต้องถามว่าเมื่อไรเราจะมีตังค์ซื้อนั่นแหละหนั่นแหละราเลยนตาแล้วขี้โม้ทะเลนี้เท่าเนี้ยหกเนี่ยไม่ได้พูยนะของพี่สาวเขาซื้อมาได้สองวันยึดเลย<า>เอาจริงๆไม่ได้ซื้อ<า>เรา,าเรา,เราอยอดวิวไปไป<า>หลายร้านแล้วนะทำไมไม่คิดซื้อบ้างโอ้ยตอนนั้นน่ะตอนนั้นยังไม่ได้คิดไงตอนนั้นน่ะติดเหรอ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ซื้ออุปกรณ์น,นี้ไม่มีังค์แต่พอบอกซือ้อรถอ๋อได้จ้งางเวอีกอ <c oughs> รางวันผมโอนโอ้ยสุดเกินเลยงวัลผมโอนปรทำเครื่องรถอ๋อโอเคครับห้าพันหมื่นโอเคครับไม่ได้ไม่ได้มันต้องซื้อเครื่องมือก่อนเนี่ยต้องซื้อเครื่องมือก่อนมันจะดีสุดไงก็ตอนเราตอนเราโตมาเราโตมาแบบไม่ได้พูดอะไระเราโตมาแบบไม่มีอุปกรณ์หน้าเราก็ติดอย่างนั้นไง รูกจักต่อกล้องแล้วกล้องยีเออกล้องยีอะกล้องยีคืออะไรวะกล้องตั้องสมัยก่อนเลยกล้องอย่างนี้แหละแรกๆนี่ก็โกโปรยังไม่พัฒนาไอ้ซื้อกลโกโปรไม่ไหวไงก็เลยซื้อนั้นขนาดนั้นเลยเหรอใช่นี่ก็ใช้นะตรั้งสามพันประมาณเมื่อสองสามปีที่แล้วนะนั่นแหละนี่ใช้เมื่อประมาณประมาณห้าปีแล้วยังมีแค่โกโปรสี่อยู่เลยสีขาวอ่ะจัดไปเอาเป็นว่ายุคนี้แล้วเอาคิดด่อเขาอะไรล่ะยุ่งก่อน ตอนนี้ก็มีนิดหน่อยอะร้อยละห้าร้อยละห้าร้อยละห้าต่แต่ก็ต้องกู้จากคนนี้มาก่อนนะกู้จากสิ <laughs> ต้องกู้จากคนนี้มาก่อนแล้วก็มาปล่อยต่อนะครับ <c oughs> โอเคนะครับนี่ก็ประมาณนี้กอเดี๋ยวเราข่นมากันเพราะว่าเดียวรอเอาดีมขึ้นแล้วก็น่าจะขับนะครับแลื <c oughs> อ,อย่างไงก็ไม่รู้นะครับคนก็พลังเยอะๆเรื่อยๆจริงๆอเราซื้อบัตรแล้วนะครับนี่จะพผอมให้ดูบัตรคือเสียตังค์แล้ว ถ้าไม่ขึ้นก็คงจะแปลกๆนะครับเพราะว่าเจ่ยายตังค์อะกลับมาเลยจ้าจ่ายตังค์ได้ยไม่ขึ้นแล้วจ่ายตังค์เร้่องนนเนียว <c oughs> ใช่เหรอ่ใชโอ้โหอดอดอดแบนนี้อดครับดูคนเยอะมากเฮ้ยใช่คือคนทยอยมาข้าวเขากลับแล้วกลับคนเดียวอ้าวพวกกลับกันหมดแล้วอ่ะแล้ว กกับแล้วไม่หาสาวคลอนท้ายสักคุณเน่เน่เน่เรียกได้ว่าคุณแผนเมืองตาคือต้องคนนี้ครับโอเคครับก็เดี๋ยวไม่แน่ก็น่าจะขึ้นไปเลยขึ้นไหนมันไม่รู้เลยขึ้นดีโอ้โหมาตั้งเจ็ดร้อยก้อนหลือนะไม่ขึ้นก็ไม่ได้แล้วเลยเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วรอปูนีวอะไรก่อนนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะกลับแล้วเรียกได้ว่าน้าท่วมกทนรกันทาน,ทาน,านชิบบชิบชิบบรื่อย่อย่เไม่มงหรือยังน้าท่วมมากๆครับพ่อนตอนนี้เราก็อยู่ที่น้าตกคลองรานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วไม่ได้ขึ้นไปนะครับจ่ายตังค์เลยด้วยเอาตังค์มาด้วยจเอาตังค์มาด้วยนะไม่มีตังค์แล้ว นี่นะครับ,ก,บก็เจแมกบอกว่ากลับแล้ครับเพราะว่าวสะพานจะขาดเดี๋ยวไปรับดีมแล้วก็ไปเจอกันที่ตากโกต่อน,นะครับเ่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นอีพีไหนนะครับก็ฝากเพื่อนกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไปเอารถก่อนโอ้โหไปครับผมไปเจอตากโกไป